จะมาดูครับว่า ก็คือเราจะมาทดสอบดูว่าเกียงตัวเนี้ยกับไอ้ตัวเนี้ย อันอันไหนมันทำได้ดีหรือเร็วกว่ากันนะครับ ก็จะมาเอาตัวนี้สาธิตให้ดูนะครับ
อันนี้ใช้เป็นพลาสติกแข็งๆหรือว่าใช้เป็นตัวเกียงได้เลยไหมคะจริงๆแล้ว
ครับพลาสติก ครับผม ถ้าตัวเกียงมันจะตัวตัวเกียงนี้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็คือแต่
ค่ะ
นี่ครับ
อืม
แต่เวลามันตัดแล้วมัน
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับมันมันจะมีพวกช่องเงี้ยอยู่ครับถ้าเป็นเกียงอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือเพราะมันมันแข็งมันก็
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
มีพวกร่องนี้ไว้อยู่ครับ ก็คือ รีดถ้า นะครับ ก็คือต้องรีดให้ข้างๆนี่บางที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาใช้ผ้าแห้งเนี่ยถูมันจะเป็นร่องพอดีครับแต่ถ้ามันออกไปเยอะเวลาถูไปแล้วมันจะเหมือนมัน ร่องร่องร่องมันจะไม่ตรงครับ
อืม
ก็คือใช้แบบเกียงอย่างนี้แล้วก็มาดู ไอ้ที่ช่างเขาใช้กันทั่วไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะรีดลงร่องเห็นไหมครับว่ามันจะรีดไปแล้วมันจะเด้งขึ้นมาก็คือตัวนี้มันจะอุดเต็มร่องมากกว่าครับตัวนี้
ค่ะ อืมเขาก็เลยใช้เป็น
ครับก็
รองเท้าแตะใช่ไหมคะ
ครับผมเพราะว่าตัวนี้มันมันเหมือนว่ามันเป็นเป็นยางแล้ว มันมีตัวไอ้ ไอ้กาวลงไปด้วยครับแล้วเวลามันกดลงไปกาวยางก็ไอ้เหมือนว่ามันกดแล้วมันก็ยุบลงไปแล้วพอดึงขึ้นมาตัวนี้ไอ้ยาแนวมันก็เด้งขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ